บนพื้นผ้าใบที่เดิมพันด้วยหัวใจล้วนๆหมัดเท้าข้อศอกคืออาวุธประจำกาย
เอาละครับมาที่มวยคู่ที่6 ของรายการศึกมวยไทยพลังใหม่ครับนักชกในมุมแดงอายุ 19 ปี
แม่ไม้มวยไทยนั้นมันออก
สูง 172 เซนติเมตรครับสถิติการชกนะครับชนะ 45 ไฟต์แพ้ 15 ไฟต์ครับไปพบกับเขาครับ Ladies and gentlemen Mr. ภูผา BS มวยไทยยิม
ชื่อนี้ดังกระชอนเกรียง
And his opponent fighting out of the blue corner, 17 years of age. He stands 170 centimeters tall and holds a record of 50 wins, 18 losses, and 1 draw. Representing Nong Bua Lamphu Province, Thailand. Let's hear it for โล่เงินกรวยในเมืองยิม
เดินเดินแทงแทงตีตีความมันไม่เคยปราณีใคร
เอาละครับไปพบกับนักชกในมุมน้ำเงินครับอายุ 17 ปีสูง 170 เซนติเมตรครับสถิติการชกนะครับชนะ
ศึกสอสมหมายจัดให้ครับพี่น้อง
50 ไฟต์แพ้ 18 ไฟต์เสมอ 1 ไฟต์ นักชกจากหนองบัวลำพูครับ Ladies and gentlemen มาชมโล่เงินกรวยในเมืองยิม และขอแนะนำผู้ชี้ขาดครับ Ladies and gentlemen introducing your referee Mr. ปรเมศตึกดี
ของปู่ทายทอดมา
เอาละครับไปลุยกันเลยครับกับมวยคู่ที่6ของรายการศึกมวยไทยพลังใหม่ครับ
ขอบคุณครับคุณเบียร์ครับ มาติดตามชมนะครับช่วงนี้ต้องบอกท่านผู้ชมนะครับมวยไทย5ยกของเรานี่กำลังจะย้อนยุคแล้วนะครับหลังจากที่เรามีเขาเรียกคาเมดนะครับคาเมดแรงเหลือเกินคล้ายๆแบบกองเชียร์นะครับซึ่งสมัยก่อนเราอาจจะได้ตามดูมวยทุกวันนี้กลายเป็น ค่ายมวยนี้ต้องมีแฟนคลับแล้วนะครับคุณพิเชษครับ โดยเฉพาะแฟนคลับบางแสนไฟท์คลับ อะไรอะสอสศิวัฒน์เมื่อสักครู่นี้พานทองยิม
ครับ ก็ยินดีด้วยนะครับกับชัยชนะของอัสรี แล้วก็ให้กำลังใจทางด้านของฤทธิ์ฤทธาครับ BS มวยไทยยิมครับมาดูเพื่อนร่วมค่ายของเขาบ้างครับภูผาคนนี้นะครับ BS มวยไทยครับ จะกู้ชื่อให้ คุณบุญสมขันมันได้หรือไม่นะครับไปดูประวัติกันนะครับ
เอาละครับตามกันต่อครับความมันความเร้าใจนะครับมวยไทยพลังใหม่ของเราในวันนี้เดินทางมาถึงคู่ที่2นะครับ ในช่วงที่2นะครับทางโกสปอร์ตทีวีครับคู่แรกจบที่ยก2ครับคู่นี้จบยกไหนครับ ทางด้านมุมแดงก็คือภูผา BS มวยไทยครับหรือว่าขุนพิเรน BS มวยไทยเดิมครับ นักชกดาวรุ่งจากจังหวัดบุรีรัมย์ครับ นักชกวัย19ปีเจ้าของส่วนสูง172เซนติเมตร มีคุณบุญสมขันมันนะครับเป็นผู้จัดการหัวหน้าคณะ มีโต้งสอเขตตลิ่งชันแล้วครับเป็นทีมงานสตาฟเทรนเนอร์ผู้ฝึกสอนครับนักชกในดวงใจของเขาชอบ รถถังนะครับจิตเมืองนนท์ ภูผา BS มวยไทยครับ วันนี้เจอกับทางด้านของโล่เงินกรวยในเมืองครับวรวิทย์เทพาครับ ก่อนหน้านี้ทำท่าจะฉายแววทอแสงเปล่งประกายอยู่พักใหญ่ๆนะครับทางด้านของโล่เงินครับแต่ว่าช่วงหลังๆฟอร์มหล่นลงมาครับ
นี่พานทองยิม
นักชกวัย 17 ปีครับเจ้าของส่วนสูง170เซนติเมตร
พานทองยิม ของมาดามเชอร์เมื่อกี้
จากหนองบัวลำพูนะครับ มีคุณวุฒิเมืองเลยครับเป็นผู้จัดการหัวหน้าคณะแล้วก็ควบคุมดูแลการฟิตซ้อมด้วยครับนักมวยในดวงใจของเขาชอบพี่กัปตันเคนเพชรยินดีคาเดมี่ครับ ผลงานที่ผ่านมาต้องบอกว่าไม่มีครับทางด้านของโล่เงินนะครับฟอร์มหล่นลงมาครับคุณเบกกี้
มาติดตามชมนะครับภูผานี่ครับไปดูฟอร์มของภูผากันก่อนเลย เดี๋ยวดูกันครับคุณบุญสมขันมัน ถอดมงคลนักชกอีกรายในค่ายนะครับช่วงนี้ อาจจะตกหล่นไปบ้างนะครับเพราะว่าช่วงนี้ไปเดินสายต่างจังหวัดบ่อยนะครับคุณบุญสมนะครับ ไปดูฟอร์มของภูผากันก็มี เสมอกับภูมิคลองสวนภูรีสอร์ทนะครับที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาพลิกชนะเชียงรายน้อยหยกฟ้ามวยไทยที่จังหวัดเชียงรายครับวันนั้นได้อัดฉีด 120,000 บาทครับ และล่าสุดนะครับพลิกแพ้สิทธิชัยส.ประสบโชคราชดำเนินครับได้นับ8ในยกที่2ก่อนแพ้ 3-4-5 นะครับพลิกแซงเลยครับวันนั้นสิทธิชัยได้นับ โดนนับก่อนพลิกชนะนะครับ ก็พลิกล็อกขณะที่โล่เงินกวยในเมืองยิม สำหรับแฟนๆนะครับก็หลังจากที่แพ้น็อก3ไฟต์ติดนะครับ ก็ต่อยอยู่ในน้ำหนัก123ปอนด์วันนี้มาต่อย130นะครับก็หยุดไปประมาณ5เดือนนะครับในกรุง ไปเดินสายแพ้น็อกยก3พลอยทวีศักดิ์ จรละเวนะครับที่จังหวัดชัยภูมิล่าสุดนะครับแพ้จงสนั่นโรมาฟาร์มที่จังหวัดชัยภูมินะครับก็คุณวุฒิเมืองเลยบอกว่าไปอุ่นเครื่องมาแล้ว2ไฟครับ
รอวันแจ้งเกิดอยู่นะครับแพ้ทั้งในเมืองกรุงแล้วก็ต่างจังหวัดมานะครับแต่ว่าดูจาก การ <coughs> สื่อสารทางด้านของโซเชียลนะครับ คุณวุฒิบอกว่าเรื่องไฟนี้การันตีเรื่องของการฟิตซ้อมนะครับ มาแบบเต็มร้อยเต็มถังนะครับแต่ว่าจะผ่านภูผาได้หรือเปล่าครับ แดงนี่หนักแรงทุกลูกเลยนะครับ โอ้โหมาเลยครับเจาะล่าง
นั่นแหละครับทักทายแรงนะครับทางด้านของภูผานะครับ เมื่อสักครู่ที่ผ่านมาพ่ายไปแล้วหนึ่งครับ ฤทธิ์อฤทาครับ เจอทางด้านของอัศรีพานทองยิมนะครับของมาดามเชียร์ครับถลุงเข้าไปครับ เอาละครับมาดูทางด้านภูผาครับจะกู้หน้าให้กับค่าย BS มวยไทยได้หรือไม่ครับ โล่เงินวันนี้ก็ต้องบอกว่าน่าสนใจแล้วครับพี่น้องกับทางด้านของโล่ทองครับ โล่ทองนี่ดีวันดีคืนครับแต่ว่าโล่เงินขาลงสุดๆนะครับ วันนี้จะเกิดได้ไม่ได้ครับภูผาจะเป็นคนให้คำตอบนะครับเกิดได้ไม่ได้ครับโล่เงิน
อ่ะ
ต้องบอกว่าทั้งภูธรและก็นครบาลยังสะกดคำว่าชนะไม่เป็นนะครับ
ครับก็ส่วนใหญ่จะติดวันหยุดนะครับแจ้งเกิดไม่ได้นะครับทางด้านของ โล่เงิน คุณวุฒิเมืองเลยนะครับบอกว่า เด็กเริ่มโตขึ้นแล้วนะครับพี่เชษฐ์ หลังจากต่อย123วันนี้ต่อย130นะครับ
น้ำหนัก
ดูสรีระรูปร่างเริ่มจะตัวใหญ่ขึ้นนะครับ ก็ดูครับก็เรียกว่าบำรุงมา พอจะมีกล้ามเนื้อบ้างนะครับ
ไม่ต้องคุมเยอะนะ
ครับ มวยต่อยแล้วมีแรงเลยนะครับพูดง่ายๆปล่อยน้ำหนักต่อย นะครับแข้งซ้ายนะครับ ซ้ายหน้า โล่เงินกวยในเมืองยิม
นี่เปลี่ยนการนิดนึงนะครับ เมื่อสักครู่นี้โดนขวาเตาะล่างไปทีนึงครับเริ่มจะมีอาการสะดุ้งแม่ โอ้ยพยายามจะขวาคืนแม่ลูกนี้ หมายของสูงเลยนะครับทางด้านของ โล่เงินครับ เกิดได้ไม่ได้ครับเดี๋ยวตามกัน
ขอบคุณวุฒิเมืองเลยนะครับบอกว่าโล่เงินนี่พอมาต่อยพลังใหม่นี่ไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องการตัดสินนะครับเพราะว่าแพ้น็อก3นัดติดเลย
เพราะว่า ไม่ต้องใช้กรรมการให้คะแนนนะครับ
แพ้น็อก3นัดติดเลยครับ
เอาละครับใกล้ๆครับชิงจังหวะในการออกแข้งกันอยู่ครับแต่ว่าภูผานะครับเวลามาแต่ละทีนี่ต้องบอกว่าลำหนักๆแล้วครับ ลำใหญ่ๆครับ สับขา ภูผาอาวุธมวยหนักแรงอยู่แล้วนะครับ มาหมดยกที่หนึ่งครับพักแป๊บนึงครับเดี๋ยวกลับมาตามนะครับ
สำหรับรายการวันพุธหน้านะครับศึกมวยไทย พลังใหม่นะครับที่ราชดำเนินแห่งนี้ครับพุธที่ 7 พฤษภาคมคู่เอกนำรายการครับอิคิวซังสอสละชีพเจอกับฉลามชนโหน่งบางทรายนะครับพิกัด 114 ปอนด์คู่รองรักภูหลวงสอสมหมาย ปะทะกับเพชรเดือดปาโดอยุธยานะครับพิกัด 105 9 ล้านสิทธิ์กำนันเหน่งครับต่อน้ำหนัก 2 ปอนด์ให้กับทางด้านของ ยกอะไรเนี่ย หยกไทยนะครับหยกขาวแสนชัย 130 132 แล้วก็ภูมิกอพันคุดกับน้องแชมป์จ่าติ๊กอุบลนะครับยังมีบุรีรัมย์พังแสงไฟขับนะครับ ใช่ไหมไม่ใช่ดิบุรีรัมย์เจอกับอดัมเพชรสมานมวยไทยนะครับแล้วก็ยอดกิติสอสมหมายกับยอดอนุชาปอปัจจันศรีตามมาด้วยผามออีแดงกับเพชรขุนศึกและเพชรนาคากับเพชรบางหินนะครับพุธหน้านะครับคู่เอกอิคิวซังฉลามชนแจ้งให้แฟนๆได้รับทราบครับ
เดิน แทงแทงตี ตีความมันไม่เคยปราณีใคร สอสมหมายจัดให้ครับพี่น้อง
นะครับบรรยากาศที่เวทีมวยราชดำเนินครับ ดูครับนี่คือชาวต่างชาตินะครับที่ สนใจในกีฬามวยไทยนะครับ ติดตามชมครับ บนเวทีภูผากับโล่เงิน
ตามต่อครับยกที่2นะครับคู่ที่2ของมวยไทยพลังใหม่ของเราในวันนี้ครับช่วงที่2นะครับทางโกสปอร์ตทีวีครับนี่คือความมันความเร้าใจครับ แล้วก็เดี๋ยววันจันทร์ที่5พฤษภาคมนี้ครับเจอกันที่เวิร์นสยามสเตเดียมหรือว่าตะวันนาบางกะปินั่นแหละครับ อยู่ติดกับทางห้างของเดอะมอลล์ครับ อยู่ติดกับห้างเดอะมอลล์นะครับ จะไปทางรถไฟฟ้าสายสีเหลืองก็ได้ทางน้ำนะครับคลองแสนแสบก็ได้ครับ รถส่วนตัวก็ได้เอาละครับเกาะในเด้งแล้วทางด้านของภูผาครับ อาวุธมวยนั้นหนักแรงครับ โล่เงินครับพี่น้องกับโล่ทองนะครับคุณแม่เป็นคู่แฝดกันนะครับ แต่ว่าตัวนักมวยนี่เป็นลูกพี่ลูกน้องนะครับไม่ได้เป็นคู่แฝดนะครับโล่เงินกับโล่ทอง อยู่ในความดูแลของคุณวุฒิเมืองเลยครับเกิดได้ไม่ได้น่าสนใจครับวันนี้ปล่อยมา130แล้วมาทุกซ้ายครับหมัดขวาเอาละครับ กดดันไว้ก่อนครับ ต้องการที่จะกลับมาแจ้งเกิดกู้ชื่อเรียกศรัทธากลับคืนแล้วครับ แพ้ติดต่อกันมาหลายไฟครับแพ้ทั้งภูธรและก็นครบาลด้วยครับทางด้านของโล่เงินเนี่ยศอกขวาภูผา เอาละครับนวงในนัวแล้วนัวแล้วบิดโอ้โห
ได้ลูกบิดสวยนะครับลูกนี้ โล่เงิน อยู่ในช่วงของการสร้างความมั่นใจนะครับ แพ้มาบ่อยๆในความมั่นใจก็ถดถอยไปเยอะ ถึงแม้ว่าจะซ้อมดีก็ตามครับวันนี้ คุณวุฒิ ยืนยันเรื่องของการฟิตซ้อมนะครับแต่บนเวทีนั้นว่ากันอีกทีหนึ่งตบฮุกซ้ายสวยครับ ถีบขวาไปทีหนึ่งเอาละ ตบแม่หลังเท้าโหดูครับแม่ภูผาครับ
มีแลบลิ้นนะ
แลบลิ้นปลิ้นตาด้วยครับบอก
มา
เป็นหยัง
ใช่โดนแข้งไปที่ก้านคอนะครับดีนะครับเป็นรองทรง หักสู้ครับภูผา ทีมงานของโต้งตะลิงชัง บุญสนขันหมั่นนะครับตอนนี้ ก็เรียกว่า กำลังติวเตอร์ทั้งคู่เลยทีเดียวเอาลุยครับแพ้ไปหนึ่งแล้ว นี่อีกหนึ่งนะครับภูผา
ต้องบอกว่าเนี่ยครับปล่อยมา130ออกอาวุธแน่นขึ้นแล้วครับแล้วก็มีน้ำหนักมากขึ้นนะครับทางด้านของโล่เงินนะครับ ออกแน่นทุกช็อตแล้วครับ ภูผา เนี่ยครับรับแล้วก็หาจังหวะโต้แข้งขวาพับในครับ ขยับเข้าไปทางด้านโล่เงินนะครับหมัด 1-2 ครับแข้งขวาตวัดก้านคอเอาแล้วครับตอนนี้บรรยากาศเริ่มมาครับหลังจากที่อาวุธเริ่มมีครับ ภูผาเตะขาเจาะยางเข้าซ้ายครับเสียบเข้าไปดันเข้าเชือกครับทางด้านของโล่เงิน เกาเกมกระดูกดีครับที่ผ่านมาปะทะไตเบอร์ใหญ่ๆครับเพียงแต่ว่าไม่มีฟอร์มอย่างเดียวเท่านั้นแหละครับ เดี๋ยวดูวันนี้เขาจะเกิดได้ไม่ได้ครับอย่างที่คุณเป๊กกี้เรียนไปครับตอนนี้สถานที่ราชการเรียกว่าปิดทำการแล้วครับ
ใช่ครับมาวันหยุดเยอะนะครับโอ้ยโดนแข้งขวานะครับ ไม่เป็นไรครับแจ้งเกิดในออนไลน์ได้อ้าวแทงเข่าขวานะครับ ทางด้านของโล่เงิน เกมที่รอปะทะอยู่ แฟนๆนี่ก็ลุ้นกันครับ หมดยกที่2ครับ
ล้ำค่าสอสมหมายได้สืบสานมรดกล้ำค่าสอสมหมายได้สืบสาน
ข่าวประชาสัมพันธ์นะครับ สำหรับรายการมวยตอนนี้ทีมงานคือบางบัวทองนี่อยู่หน้าตู้อยู่นะครับ ก็รับทราบไปเลยครับ ศึกต้นกล้ามวยไทยมหากุศลชมฟรีนะครับวันเสาร์ที่3พฤษภาคม ที่เวทีมวยชั่วคราววัดเขาลังพัฒนา ตำบลคลองเกตอำเภอโคกสำโรงจังหวัดลพบุรีนะครับก็จัดโดยท่านผู้กำกับพันตำรวจเอกจาตุรนต์อนุรักษ์บัณฑิตนะครับผู้กำกับสภ.โคกสำโรงครับก็สมัยก่อนก็อยู่ที่เป็นผู้กำกับอยู่ที่จังหวัดนนท์นะครับก็ คนนี้นะครับทำคดีแตงโมนะครับตอนนี้ ย้ายไปอยู่ที่สภ.โคกสำโรงนะครับ
ครับ
ก็สนับสนุนโดยคุณสมจิตแว่นแก้วซ้อเอเมืองนนท์ทีมงานผู้ช่วยคือบางบัวทองหรือเฉลิมเกียรติพ่งฉิมนะครับคู่เอกนำรายการนี่ลูกนิมิตสิงห์ของสี่ปะทะกับ เดือนจิตเมืองนนท์ก้องพิภพสอสุนทรยิมกับไม้เหลี่ยมท่าแสยาสัตว์ สิงห์ ยอดสิงห์ขอนปอไทยสงกับแชมป์สิทธิ์สารวัตรอ่อยนะครับคู่มวยในรายการนี่จัดไป5คู่นะครับพร้อมด้วยผู้ใหญ่ห้อยทวีศักดิ์สิงห์ทองสี่จัดอีก28คู่นะครับก็ดูกันยาวๆไปเลยครับ
ครับ
ศึกต้นกล้ามวยไทยมหากุศลชมฟรีนะครับเสาร์ที่3พฤษภาคมนี้ที่โคกสำโรงจังหวัดลพบุรี
ครับ ส่วนศึกมวยไทยพันธมิตรมวยฮิตวันจันทร์นะครับเราจะย้าย ไปประจำการอยู่ที่เวทีมวยเวิลด์สยามสเตเดียมครับตะวันนานะครับ เริ่มวันจันทร์ที่5พฤษภาคมนี้นะครับ มีตำนานไทยครับเจอกับเควินวันของโอมครับตำรวจจากสเปนนะครับ เจ้าก๊อตนะครับแล้วก็มีข้าวหลามเจอกับเทพนิมิตน้อยแม่เมื่อสักครู่นี้คุยกับคุณเป๊กกี้บอกว่าจัด บางแสนแพ้กลับทุกจันทร์เลย
ถูกต้องครับ
ปรากฏว่าพอวันจันทร์ที่12ครับ มีออกมาแล้วครับเพชรนฤมลสอนนฤมล เจ้าสุดหล่อครับเจอกับเหลี่ยมเพชร
รูปหล่อรูปหล่อ
แล้วก็จันทร์ที่19บักโนวาเจอกับลูฟี่แสดงว่า3 สัปดาห์รวดเลยคุณเป๊กกี้
เพิ่งได้ โอ้ย 3 สัปดาห์ครับบางแสนไปขับนะครับแหมบักโนว่านี่ได้อัดฉีดไป140,000นะครับที่วัดบางปลา ทีนี้กลับมาละบักโนว่า
โอ้ยมีหนองมนด้วยนะวันจันทร์ที่19เนี่ยมีหนองมนเจอกับแก้วน้ำไม้อีกทีหนึ่ง
ครับ
แล้วก็มีบักโนวาด้วยโอ้ แหมแค่พูดก็มันแล้วครับ
โอ้ยโดนการคอแล้วครับโดนการคอโดนการคอครับ นะครับโล่เงินครับศอกขวาใส่เข้าไป ที่ผ่านมานะครับกาดตกเลยครับ ทางด้านของภูผาครับ เพียงแต่ว่าทางด้านโล่เงินนะครับชงอ่อนไปนิดเดียวครับแต่ว่ายกนี้ขยี้เลยครับ ดูนะครับว่าจะปิดจ็อบได้หรือไม่ได้ครับ แข้งขวาการคอติดการครับ เดี๋ยวดูนะครับสับขาขึ้นไปใส่แล้วครับทางด้านของโล่เงิน วันนี้นะครับอย่างที่เรียนไปครับพอปล่อยมา130เห็นชัดเจนเลยครับคุณเมื่อกี้
ครับน่าแข็งแรงนะครับทีมงานก็บอกว่า ช่วงหลังนี่จัดมวยรู้จักให้รู้จักนะครับไม่ใช่จัดให้รู้จักนะครับเขาเรียกว่ามวยที่รู้จักแล้วนำมาจัดให้แฟนๆได้ติดตามชมนะครับช่วงนี้ผลงานมี ดูครับมาภูผากับโล่เงินแลกกันอุตลุดนะครับ
ในเวทนี้นี่แม่ต้องถือว่าโล่เงินครับ รูปร่างเนื้อตัวพองเต็มที่นะครับไม่ต้องคุมเยอะ การออกอาวุธก็ชัดเจนรุนแรงครับ ผ่านมาถึงตรงนี้ต้องบอกว่าครึ่งทางครับ อ้าวเริ่มขาอ่อนอ้าวแม่พอโดนขาเข้าไปแล้วทำท่าไม่ดีครับโล่เงิน มีอาการสะดุดซะแล้วครับขา
เอาละครับมาโดนขาครับทำท่าจะแกว่งเหมือนกันนะครับโล่เงินครับ ใครดีใครอยู่นะครับมาตรงนี้เข่าขวาเสียบเข้าไป ภูผาครับพยายามจะเน้นตอกนี่เนี่ยครับเจาะขาแล้วครับ ดันออกไปครับทางด้านโล่เงินหมัดซ้ายล่วงท้องครับขวามาหมัดกับแข้งแล้วครับแลกกันเลยครับ ใกล้ๆครับเข่าซ้ายเสียบเข้าไป โอ้โหถึงอาวุธถึงใจครับคุณเมื่อกี้
มาเขาเรียกว่าความพยายามครับ ความสำเร็จมันต้องอยู่ที่ความพยายามตรงนี้แหละครับ จะแจ้งเกิดให้ได้ไหมอุ้ยเข่าซ้ายครับโล่เงินต่อยขวาไปอีกทีหนึ่ง ตีเข่าขวานะครับภูผายัดด้วยเข่าซ้ายมาทีมงานเบียดมวยไทยนี่ ต้องบอกท่านผู้ชมแกร่งจริงๆครับตอนนี้ โดนไม่ใช่น้อย
โดนเยอะนะครับทางด้านของ ดูแปรเสียบ โล่เงินก็ชกได้ดีด้วยนะครับแต่ว่าถึงว่าที่โดนจะเป็นยังไงครับ แดงทนได้นะครับแต่น้ำเงินโดนแล้วจะทนได้หรือเปล่าครับ
น่าสนใจแล้วครับแยกออกมาครับบนเวทีกรรมการผู้ชี้ขาด โล่เงินก็ต้องบอกว่าเร่งเยอะแล้วครับ ว่าท้ายท้ายปลายปลายครับจะเป็นยังไงภูผาเนี่ยครับหมัดขวาโดนเข้าไปหน้าสะบัด
หักขา
เป็นลำตัดแม่ประยูนเหมือนกันครับเอาแล้วครับทางด้านภูผา ดื้อดีเหลือเกินครับที่ผ่านมาโดนไม่ใช่น้อยนะครับแต่ว่าแกยังยืนอยู่ได้ครับหัวใจสู้อยู่แล้วนะครับ ภูผาเคยพลิก ชนะทางด้านของเชียงรายน้อยมาครับที่จังหวัดเชียงรายครับวันนั้นนี่ได้อาชีพหลายแสนแล้วครับ
120,000 120,000อ่ะหมดยกที่3ครับ
เกิดเป็นผู้ชายต้องไว้ลายเลือดนักสู้ประกาศให้โลกรู้ปู่ของปู่ถ่ายทอดมาศิลปะมวยไทยนานาชาติต่างคารวะ
ดูกันทุกอาทิตย์แต่บอกแล้วคุยเล่นๆไงบอกกันทุกอาทิตย์
มรดกล้ำค่าสอสมหมายได้สืบสานมรดกล้ำค่าสอสมหมายได้สืบสาน สอสมหมาย
บรรยากาศที่ราชดำเนินครับนี่ครับ เขาเรียกว่าชุดเด็กน้อยน่ารักนะครับเข้ามาลุ้นเชียร์กีฬาหมัดมวยไทยของเรานะครับเป็นชาวต่างชาตินะครับ ติดตามชมครับตอนนี้ผลงานของ นักมวยก้องธรณีสอสมหมายนะครับแล้วก็ก้องไกลสอสมหมายครับก็ไปปักหลักการซ้อมฟิตซ้อมอยู่ที่ค่าย PK นะครับก็ที่จะลุ้นต่อยแบบ3ยกครับให้แฟนๆได้ลุ้นแบบเต็มพิกัดนะครับเขาเรียกว่าบอสสมหมายสุเมตานะครับ ก็มองเห็นนะครับว่าให้อนาคตเด็กเลยครับให้ก้าวไปสู่อนาคตแบบโกอินเตอร์เลยครับมาตอนนี้ส่งไปที่แคมป์ PK นะครับทั้งก้องธรณีและก็ก้องไกล เดี๋ยวเราติดตามชมครับ FC ของก้องไกลและก้องธรณีนะครับ
ก็เสียแขกมารับไปด้วยตัวเองแหละ
วัน ใช่ครับเสาร์ที่ 3 เนี่ยครับ
ทางด้านก้องธรณีนะครับเพราะว่าที่นั่นนี่ต้องบอกว่าซุปเปอร์สตาร์ระดับโลกอย่างพระจันทร์ฉายตะวันฉายนะครับแล้วก็อีกหลายต่อหลายคนแหละครับ ทางด้านของก้องธรณีนะครับจะเจอกับน้องโอมาอีกทีครับ วันลุมพินีไฟท์ไนท์ครับในวันเสาร์นี้นะครับ
ครั้งที่แล้วนี่
ถ้าผ่านได้นี่เรียกว่าสัญญาวันใหญ่น่าจะมาแล้วครับได้เซ็นแล้วยังคุณเบกกี้
ยัง
เสร็จแล้วก้องธรณีได้แล้ว
ครั้งที่แล้วชนะในแบบไม่เอกฉันท์
ครับ
2-1 เสียงนะครับ ไฟนี้ไปซ้อมที่ค่ายมวย PK ครับส่วนน้องโอก็อยู่ในค่ายซูเปอร์บอลเทรนนิ่งแคมป์แถว
ครับ
เลียบด่วนนะครับ ก็รุ่นพี่จอมเก่าแล้วนะครับสนุกแน่ๆนะครับเช้าวันเสาร์นี้ครับ
ติดตามนะครับฝากเป็นกำลังใจทางด้านของก้องธรณีด้วยครับ เอาละครับตามต่อบนเวทียกที่4ครับ3ยกผ่านไปเข้มข้นเร้าใจนะครับ ทางด้านของโล่เงินครับ ยังปิดจ็อบไม่ได้แล้วครับปิดเกมไม่ได้ครับเอาภูผาครับลื่นหรือยังไงครับ แต่ว่าหัวใจดีเหลือเกินครับเน้นเตะขาเจาะยางแล้วครับ โล่เงิน3ยกที่ผ่านมาต้องบอกว่าเร่งเยอะแต่ว่ายังน็อกไม่ได้นะครับ และเดี๋ยวเสียดสีท้ายๆปลายๆจะเป็นยังไงครับบนเวทีครับ ทุกอย่างยัง มีความหมายนะครับวงในถึงตัว ครับภูผาครับ โล่เงินนี่ก่อนหน้านี้เป็นมวยเข่ามาก่อนครับเคยฟอร์มร้อนแรงอยู่พักใหญ่ๆนะครับสำหรับทางด้านของโล่เงินครับ
แต่ว่าหลังจากนั้นแล้วก็มาสะดุดนะครับแพ้หลายไฟต์ติด ตอนนี้ครับมาเรียกความมั่นใจครับ อยากจะสลับการเปลี่ยนการนิดนึงโอ้โหสายสวยครับ แข้งซ้ายครับ
คือตอนนี้ที่น่าเป็นห่วงทางด้านโล่เงินฮึดขึ้นหรือไม่ขึ้นนะครับฮึดได้ไม่ได้ครับเพราะว่าช่วงหลังๆหลายๆไฟที่ผ่านมาต้องบอกว่าปลายๆนี่ฮึดไม่ขึ้นนะครับ
มาเกมลุ้นระทึกแล้วครับตอนนี้ยก4ใครจะได้แต้มนี้ต่อยหมัด 1-2 ครับภูผานี่เขาเรียกว่าหัวใจนะครับหัวใจดีครับมาทนได้
ทนได้
เอามาโล่เงินนี่โดนมียวบมีย่ามหน่อย แต่ว่าก็ปล่อยน้ำหนักขึ้นมานะครับเรี่ยวแรงก็คงจะดีนะครับ คุณวดเมืองเลยบอกมั่นใจเหมือนกันเตะขวาเตะซ้าย สาดเข้าไปครับแทงเข่าขวาแม่อาวุธดีครับโล่เงินแต่ว่า ภูผานี่ก็สู้แบบ ถึงตัวครับ
เอาละครับ สิ่งเดินมาครับทางด้านของภูผา หัวใจดีอยู่แล้วนะครับ เข้าขวานะครับขวาเลยครับโล่เงินวงในรัดล่างรวบเอาไว้ครับแม่ ภูผาแกไปโหนเชือกแล้วครับ บนเวทีครับกรรมการผู้ชี้ขาดปรเมศตึกดีนะครับ แยกออกมา ขวางหน้าครับโล่เงินขวางหน้าป้ายหน้า เจอตั้งกำแพงคาไว้ครับตีไม่ได้ครับแยกออกมาอีกทีนึง
มาเกมระทึกเกมระทึก
เอาละครับเดินเหมือน
เกมระทึกครับโอ้ย แม่จังหวะของภูผานะครับเหลือบมองที่มุมแล้วครับคุณแจ๊ดเหลือบมองแล้ว
นั่นแหละครับเอาละครับทีมมุมช่วยได้ไหม ทีมมุมช่วยได้ไหมครับวงในรวบเอาไว้ครับทางด้านของโล่เงิน
มองที่มุมนี้มันมีหลายนัยยะนะครับมองขอความช่วยเหลือหรือมองเอาไงดีลูกพี่ นี่ครับตีกันไปครับโล่เงินหัก บิดยังไม่ลงนะครับ ที่เราได้เห็นก็คือโล่เงินการยืนระยะนะครับยังไม่ดีเท่าไหร่นะครับ พอเร่งแล้วแม่มีอาการเหมือนกันครับโล่เงินแต่ว่าเรื่องของฝีมือครับ เหลี่ยมตัวดีแน่ๆครับ
เอาละครับมาแข้งซ้ายครับอุ้ยขวา เอาละครับเข้าขวาเด้งตีครับทางด้านภูผา เสียงเชียร์นี่ต้องบอกว่ามาเป็นละลอกแล้วนะครับ ท่านผู้ชมพี่น้องแฟนมวยที่อยู่ในสนามครับ เอาละครับช่วงท้ายๆครับหมดยกที่4ครับเดี๋ยวกลับมาตามต่อครับ
แทงแทงตี ตีความมันไม่เคยปราณีใคร ศึกสอสมหมายจัดให้ครับพี่น้อง
อยู่ในช่วงของพักยกที่4นะครับกำลังจะขึ้นยกสุดท้ายนะครับติดตามชมนะครับแฟนๆของพลังใหม่นะครับนี่คือมวยไทย5ยกนะครับช่วงนี้ได้รับการตอบรับจากแฟนมวยทั่วประเทศนะครับโดยเฉพาะทางหน้าจอทีวีของ Go Sport TV นะครับ ก็พูดง่ายๆเก็บรอบเดียวนะครับแจ้งแฟนๆนะครับว่า Go Sport TV นี่ สมัครเข้าไปเก็บรอบเดียวยาวๆเลยครับดูกัน8คู่เต็มครับ โดยเสี่ยชาย สิทธิรุตเสถียรจารุวงศานะครับประธานโกโซเชียลจำกัด ร่วมกับบอสสมหมายสุเมตตานะครับ แม่ดูภาพช้าๆอีกทีจังหวะที่แลกแข้งกันนี่ แม่ภูผานี่ถ้าเดินให้สุดหน่อยนะครับมันต้องสุดเบอร์กว่านี้ครับ
ดูนะครับแต่ละช็อตแต่ละช็อตนะครับเข่าซ้ายครับทางด้านของโล่เงิน เนี่ยครับประคองเอาไว้นะครับ พยายามจะแจ้งเกิดให้ได้ครับวันนี้จะเกิดได้หรือไม่ได้เดี๋ยวรออีก3 นาทีนะครับ เนี่ยครับ ตบโดยฮุกซ้ายครับทางด้านของภูผาพยายามจะฮึดขึ้นมาครับ พยายามจะฮึดขึ้นมาแล้วครับเนี่ยครับเตะขาเจาะยางครับ แทงด้วยเข่าขวาครับทางด้านของโล่เงิน กระโดด โยนเข้าลอยใส่แล้วครับกระโจนใส่แล้วครับ ไปทั้งตัวแล้วครับทางด้านของภูผาแต่ว่าโดนแข้งซ้ายครับคืนด้วยขวา แข้งขวามาครับเตะแล้วตั้งขวางคาไว้ครับหมัดซ้ายทางด้านของภูผาครับ ดูนะครับแต่ละช็อตแต่ละช็อตนะครับนั่นคือผลงานของทั้งคู่ในยกที่ผ่านมาแล้วครับต้องบอกว่าถึงอาวุธถึงใจครับไม่สร้างความผิดหวังให้กับท่านผู้ชมพี่น้องแฟนมวยครับตามต่อนะครับ ยกสุดท้ายครับ3 นาทีสุดท้ายลุ้นกันระทึกเลยทีเดียวครับคู่ที่2ของเราในวันนี้คุณเป๊กกี้
ยกที่5นะครับภูผากับโล่เงินมาดูครับว่าแสงผ่านไม่ผ่านตีเข่าขวานะครับภูผาตีไปทิ้ง มาจังหวะหกโอ้โห หกกระเมนตีลังกาเลยครับมาอยู่ล่างด้วยเอาขึ้นมา รีบขึ้นมาครับโล่เงินโต้ด้วยเข่าขวาแข้งขวา ตีไปอีกทีครับภูผาตีครับเอาตีแล้วครับตอนนี้ตีควบในทางตรง
เอาละครับผ่านไม่ผ่านครับภูผาในช่วงพักยกที่ผ่านมามีอัดฉีดมานะครับ เนี่ยครับพลังใจมาแล้วครับทางด้านของภูผา ขวาไว้ครับ ทางด้านของโล่เงินนะครับ เดี๋ยวดูนะครับยังต้องลุ้นระทึกกันต่อแล้วครับวงในป้ายหน้าขวางหน้าแม่เนี่ยครับกรรมการปารเมศตึกดีครับ เข้าไปแยกเลยครับ สับมือชกต่อครับเดินต่อภูผาเข้าซ้ายดักแทงเข้าไป ถึงอาวุธถึงใจไม่ผิดหวังจริงๆครับคู่ที่2ของเราในวันนี้ครับ
อ่ะ ช่วงสุดท้ายนะครับ2 นาทีนี้ต้องประติดประต่อแล้วนะครับตอนนี้ก็ต้องติดไอพ้นแล้วภูผา เดินอย่างเดียวไม่พอเตะหลุดอีก นี่ตี มา โล่เงินขยี้เลย ในช่วงท้ายเกมแล้วนะครับ นาทีนี้
แยกออก มาเนี่ยครับแยกออกมาแยกออกมาแยกออกมา เอาละครับขยับเดินต่อครับทางด้านของภูผานะครับ โล่เงินดูเหมือนว่า จะผ่อนคลายหรือยังครับยังไม่ผ่อนคลายนะครับแข้งขวา มาถึงตรงนี้ยังไว้วางใจอะไรไม่ได้แล้วครับโล่เงิน วันนี้ตั้งใจมาเกิดเต็มที่เลยครับ แต่ว่าไม่ใช่งานง่ายครับต้องบอกว่าน้ำลายขมคอเลยครับเอาละครับสามเหลี่ยมมุมระฆังแข้งขวาครับ ขวาอีกแล้วครับทางด้านของภูผาครับ ลืมหมัดลืมเตะขาเจาะยางครับ
อ่ะปีกว่านะครับ ยังไม่ได้รับการชูมือเลยโล่เงินไฟนี้นะครับ มา ดูจังหวะของโล่เงินกวยในเมืองยิม คุมเกมไว้นะครับ ภูผา ก็พยายามเร่งแล้วเร่งอีกแต่ว่าเร่งไม่สุดนะครับ ในช่วงท้ายเกมนะครับมวยจากหนองบัว ดูมาแข้งขวาครับภูผา เอาคืนครับมาโล่เงิน กับการปล่อยน้ำหนักชกครับ130 ปอนด์เป็นไฟแรกนะครับ ของโล่เงินกวยในเมืองยิม
ช่วงท้ายปลายยกแล้วครับปีเร่งกองรัวกับเวลาที่เหลืออยู่ในขณะนี้15วินาทีครับ คุมอยู่ไม่อยู่ครับทางด้านของโล่เงินนะครับภูผาเอาละครับยังมีเวลาครับ ยังมีเวลาครับ เดี๋ยวดูว่าจะมีช็อตปาฏิหาริย์เกิดขึ้นให้เราเห็นหรือไม่นะครับ เอาละครับ เสียงระฆังดังแล้วครับจบแล้วนะครับ เกมนั้นจบแล้วครับทุกอย่างจบนะครับ ตอนนี้เหลือการตัดสินอย่างเป็นทางการจากกรรมการให้คะแนนด้านล่าง3ท่านแล้วครับ มาแล้วครับปารเมศติกรีครับบนเวทีกรรมการผู้ชี้ขาดนะครับรวบรวมใบคะแนนจากกรรมการให้คะแนนด้านล่าง3ท่านครับใบแรกจากชัยวัฒน์ ศรีวัฒนาครับ ใบที่2สตาสุภาใสนะครับแล้วก็ใบสุดท้ายไพฑูรย์กบกลางครับ รวมคะแนนแล้วก็หันไปที่โล่เงินกรวยในเมืองครับคุณเมื่อกี้เกิดได้แล้วครับ
เกิดอีกทีต้องมีเธอนะครับโล่เงินควยในเมืองยิมเป็นฝ่ายชนะคะแนนในรอบปีนะครับ เดี๋ยวส่งไม้ต่อไปที่คุณเบียร์ได้เลยครับ